มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธีได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุขิตาเพชรแท้ ครูโรงเรียนควนสุบรรณ นับแต่ 15 พฤษภา 2534 จวบจน 30 กันยายน 2565 รวมอายุราชการ 31 ปี 4 เดือน 15 วัน ซึ่งถ้าดูจากอายุราชการเทียบกับเพื่อนๆที่เรียนในระดับมัธยมด้วยกัน ก็ถือว่า 31 ปีน้อยกว่านะคะ แต่เนื่องจากในระดับที่เรียนมัธยม ความใฝ่ฝันไม่เคยคิดเลยว่าจะรับราชการครูนะคะ และอีกประเด็นหนึ่ง คุณพ่อก็อยู่ในวงการศึกษาทุกวันนะคะ บ่อยครั้งที่มีผู้บริหารและคุณครูจะไปบอกปัญหา อาจจะมีขอคำปรึกษานะคะ จนมีความรู้สึกว่าไม่ใช่หนทางหรือวิถีของตัวเองนะคะ แต่เมื่อคุณพ่อมองว่าตัวเองสุขภาพไม่แข็งแรง ก็อยากจะให้ประกอบอาชีพราชการนะคะ หรือพยาบาล ก็คุณพ่อโน้มน้าวนะคะ อยู่ระยะหนึ่งก็เลยตัดสินใจตอบแทนคุณท่านและเพื่อต้องการให้ท่านมุ่งสมหวังตามที่ท่านคิดนะคะ ถือว่าท่านก็คือครูคนแรกของเรานะคะและเมื่อได้รับรายงานตัวนะคะ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านคลองตาเพชรนะคะอำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีนะคะ เมื่อไปเจอท่านผู้บริหาร จากนั้นท่านก็พาเยี่ยมชมบรรยากาศรอบๆนะคะก็ได้เจอพี่ๆนะคะ เพื่อนน้องๆนะคะ แล้วก็นักเรียนนะคะด้วยรอยยิ้มนะคะแววตาก็มีความเป็นกัลยาณมิตร และอีกอย่างหนึ่งคุณครูตอนนั้นนะคะ ส่วนใหญ่นะคะเป็นครูต่างอำเภอหรือต่างจังหวัด ซึ่งตัวเองก็จะไกลที่สุดคือจังหวัดสุราษฎร์ธานี รองลงมาก็กรุงเทพมหานครนะคะผู้ปกครองนักเรียนนะคะ ส่วนใหญ่อาชีพรับจ้างนะคะทำไร่อ้อยนะคะ เพราะฉะนั้นความใกล้ชิดความผูกพันนะคะ ระหว่างนักเรียนกับคุณครูหรือกับผู้ปกครองจะมีความสนิทสนมกันนะคะ เอื้ออาทรกันเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ จนตัวเองลืมคิดไปว่า จะ เป็นคุณครูสัก10 ปีแล้วก็ลาออก นะคะเมื่อไปอยู่ความผูกพันตรงนั้นความคิดตรงนั้นก็เริ่มเลือนลางนะคะ ได้อยู่ที่โรงเรียนบ้านคลองตาเพชรนะคะประมาณ2 ปีก็สอบย้ายมาโรงเรียนมหาราชแสงอรุณ นะคะอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะต่อจากนั้นก็มาช่วยราชการที่โรงเรียนควนสุบรรณนะคะ พอได้ระยะ1 ปีก็ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่โรงเรียนบ้านควนใหม่นะคะอำเภอบ้านนาสารก็ขนาดนั้นก็พี่ทวีนะคะครูโรงเรียนบ้านปลายน้ำและน้องอุดรนักการ พันโรงโรงเรียนควนสุบรรณซึ่งเราก็ได้ทำงานอยู่ด้วยกันร่วม10 ปีนะคะต่อจากนั้นก็ด้วยสุขภาพของตัวเองนะคะ ก็ ต้องการขอย้ายมา สถานที่สถานศึกษาที่ให้ใกล้บ้านสะดวกในการเดินทางนะคะ ก็มาโรงเรียนควนสุบรรณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในพ.ศ. 2554 นะคะ ซึ่งตอนนั้นตัวเองก็ถือว่ายังเป็นรุ่นน้องนะคะมีผู้บริหารหลายท่านและรุ่นพี่ๆนะคะ ในการร่วมงาน นะคะ ร่วมแรงร่วมใจนะคะในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะคะทั้งในโรงเรียนเดียวกันหรือในเครือข่ายเดียวกันนะคะ ซึ่งโอกาสนี้ ก็ขอฝากน้องๆทุกคนนะคะ ทั้งที่รับราชการครูแล้วหรือที่กำลังเตรียมตัวจะสอบรับราชการก็ขอให้สมหวังให้ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สูตรในความสำเร็จนะคะ ยืนที่ไหนก็ให้คนเห็น พูดที่ไหนก็ให้คนได้ยิน และปิดปากเมื่อไหร่ก็ขอให้คนชื่นชมขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะก็ในฐานะ พี่ น้อง ตัวแทนของเพื่อนร่วมงานของพี่สุขิตาเพชรแท้หรือว่าพี่มนนะคะก็ใน รั้วโรงเรียนควนสุบรรณนะคะที่เราอยู่ร่วมกันมา3 ปีกว่าๆนะคะในการทำงานพี่สุขิตานะคะก็จะเป็นคนที่มีความมานะพยายามนะคะมีความมุ่งมั่นในเรื่องของการปฏิบัติงานนะคะ ทำงานออกมานะคะก็เป็นที่น่าชื่นชมนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการ อบรมนักเรียนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะสิ่งที่ทำให้โรงเรียนควนสุบรรณมีสีสันนะคะก็คือคุณครูสุขิตานะคะซึ่ง คุณครูสุขิตานะคะก็จะชอบเป็นดาราหน้ากล้องนะคะ ชอบสร้างสีสันบรรยากาศนะคะสร้างความสนุกสนานในโรงเรียนนะคะก็จะมีการถ่ายภาพนะคะกับนักเรียนกับคุณครูนะคะก็เป็นสีสันอย่างหนึ่งที่ทำให้ เพื่อนร่วมงานนะคะและก็เด็กๆไม่เครียดนะคะ จากการอยู่ร่วมกัน 3 ปีนะคะ ความรู้สึกที่จะบรรยายในวันนี้ในระยะเวลาไม่เกิน 5 นาทีนะคะ ก็คงจะไม่ทันนะคะ แต่ก็ขอให้พี่สุขิตานะคะ มีความสุขนะคะ กับชีวิตหลังเกษียณนะคะ ใช้ชีวิตให้เต็มที่นะคะ และโดยเฉพาะที่สำคัญในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ ให้นึกถึงสุขภาพตัวเองเป็นหลักนะคะ เรื่องเที่ยวเอาไว้เป็นเรื่องหลังๆนะคะ แต่ถ้าการแต่งกายแต่งตัวเนี้ยที่ชอบก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ สั่ง F ได้ทุกวันนะคะ เพื่อให้ตัวเองมีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ ในโอกาสนี้นะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้มีความสุข ในชีวิตหลังเกษียณนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขอยู่กับครอบครัว ด้วย ความสุขตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภพร เนียมกุล ตัวแทนของคณะครูบุคลากรทางการศึกษา ของโรงเรียนควนสุบรรณนะคะ ค่ะ คงไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่มีวันเลิกรา ในการเกษียณอายุราชการก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีวันนี้ วันที่จะต้องมาถึง แต่รู้สึกใจหาย เพราะเคยทำงานมาด้วยกัน มีความผูกพัน ความรัก ความอบอุ่น มันก็ยังคงอยู่ในหัวใจนะคะ และจะคิดอยู่ตลอดเวลา จงมีกำลังใจที่เข้มแข็ง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในบั้นปลายชีวิตนะคะ ด้วยความดีที่สะสมให้ลูกศิษย์เป็นคนดีของสังคม คงเป็นพลวปัจจัย ให้พี่มีชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีความสุข หาใดเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตามนิรันดร์ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หลังเกษียณนี้ขอให้ครูมนมีความสุขมากๆนะคะ อยู่กับลูกหลานไปนานๆค่ะ มาเยี่ยมพวกเราบ้างนะคะ
สวัสดีครับ ขอให้ครูมนมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครูมนที่สอนพวกเรา ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณคุณครูมนที่อบรมสั่งสอนให้ความรู้พวกเรามาตลอด ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ขอให้คุณครูมนมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อย่าลืมมาเยี่ยมโรงเรียนบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอให้ครูมนมีความสุข หลังเกษียณนะคะ เที่ยวให้สนุกสมหวังปรารถนาทุกประการนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ ขอให้ครูมนมีความสุขมากๆนะคะ อยู่กับลูกๆหลานๆไปนานๆ
ขอให้ชีวิตหลังเกษียณของครูมนเที่ยวอย่างสนุกคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งนั้นค่ะ
ขอขอบคุณครูมนที่อบรมสั่งสอนให้ความรู้พวกเรามาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ปีนี้เป็นปีที่ได้พักผ่อนนะครับของคุณครูมนสุขิตาเพชรแท้นะครับขอแสดงความยินดีและดีใจนะครับขอให้คุณครูดูแลสุขภาพหลังจากเกษียณนะครับดูแลสุขภาพให้อย่างดีมีเงินมีทองนะครับนอนบนกองเงินกองทองรวยลาภรวยมีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ